ນັ່ງຍິ້ມໃຫ້ເດີແອດ ໄລກໍກົດບໍ່ຂຶ້ນ ນັ່ງຍິ້ມເອົາ. สู้ๆ นะคะคุณแอด ບໍ່ ຢ້ານບໍ່ ຜີຫຼອກ. ບໍ່ໄດ້ຢູ່ໃນປ່າ ຢູ່ເຮືອນເຮົາ. ມີຜີຫຼອກມາແຕ່ໃສ? ຢ້ານແຕ່ຄົນຫັ້ນແຫຼະ. ສະບາຍດີ ອ້າຍໜຶ່ງ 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 ອ້າຍໜຶ່ງ. ມັນງຽບ. ອ້າຍໜຶ່ງວ່າສົມໃຈ ຜີຫຼອກຢູ່ໃສ? ໂອ້ຍ ບ້ານຂ້ອຍມັນງຽບ ມັນເຫງົາເດ້ອ້າຍໜຶ່ງ. ຍິ້ມແດ່ ເປັນຫຍັງ? ຍິ້ມ ປາກຈະฉีກເຖິງຫູແລ້ວເນຍ ຍິ້ມ. ນັ່ງຄິດຮອດຜູ້ບ່າວເຕວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ ຂ້ອຍລະກຽມເກັບເສື້ອຜ້າໃສ່ກະເປົາ ຖ້າເຈົ້າມາຮັບ ແລ້ວກໍບໍ່ມາຮັບຈັກເທື່ອ. ບໍ່ມາຮັບ ຂ້ອຍໄປສົ່ງແດ່ ຂ້ອຍບໍ່ຮູ້ທາງໄປ. ຂ້ອຍໄປຈອບເບິ່ງຄົນຊື່ໆດອກ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງດອກ ໄປເບິ່ງຊື່ໆ ໄປເບິ່ງແລ້ວກໍມາຊື່ໆ.
ค่อยจะไปรับดอก ทวดหนึ่ง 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 หนึ่ง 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 จากตะลัด ตะลัด จากคุณตาลัด ตะลัด ตะลัด เฒ่าอูเลยเด้เนาะ ฮ้องกันแบบทวดบ่ ตาบ่ ยายบ่ ประมาณนั้นนะคะ คนแก่เขาเรียกกันอย่างนั้นนะคะ มานั่งไลฟ์นี่ไม่มีอะไรหรอก ไอ้หนึ่ง แค่มานั่งยิ้ม มาหน้ากล้องเนี่ย ให้คนบางคนมอง 1 ชั่วโมง แล้วก็ลง แค่นั้นแหละ บ่สะดวกเด้อ มีแขก โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ตาหนึ่ง <laughs> คุณตาหนึ่ง ขอบคุณนะคะ ฮ้องคุณตาหมดจ้ะ เรียกคุณตาหมดนะ คุณตาหนึ่งกับคุณตาลัด หรือว่าคุณตาหนึ่งเขาไม่อยากให้เรียก เพราะเขายังหนุ่มอยู่ แขกมีหนวดบ่ทวด ว่าซั่น พี่รัฐว่า แขกมีหนวดบ่ ว่าซั่น คุณทวดหนึ่ง